อันนี้เป็น ต้นนี้เป็นชะนีนะคะ ของน้องหนึ่ง5 โล แล้วก็หมอนนะคะ5 โลค่ะ เลทตัดจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้สูงอายุนะคะ20 ปีค่ะ มากกว่า 20 ปีลุงโอนหนักค่ะเอารีบไปเก็บเลยนะคะ ชั่งให้เรียบร้อยค่ะ เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะลุงโชว์หน่อยวันนี้จะส่งนครปฐมก่อนเลยนะคะทุเรียน
โอ้นี่ลุงเพิ่งออกมาจากสวนเลยนะเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่น่ารักไหมคะ
ออกมาจากสวนออกมาจากสวนเลย
อ้าวเดี๋ยววันนี้ส่งเคอรี่ให้เลยนะบางเลน10 โล หมอนดูสิภูใหญ่ๆเลยนะคะภูใหญ่ๆเลยค่ะ ส่งให้ถึงที่เลยนะถ้าใครออเดอร์ตอนนี้หมดแล้วนะคะ100 กิโลจ้ะ100 กิโลนะคะตัดวันนี้ได้แค่200 กิโลเองหมดเกลี้ยงโอ้ลุงโอ
เนี่ย
อ้าว
ลูกนี้เสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วอ่ะ
เวลาเด็ดเด็ดนี้นะครับเด็ดเด็ดเด็ดอย่างนี้เลยครับเด็ดที่ขั้วเขาจะหลุดง่ายๆนะครับ
เหรอ
เด็กบิดคู่
นั่นแหละครับบิดแล้วบิดฉีกแค่เขาจะหลุดง่ายเลยครับ
โอ้โห
เนี่ย
ตายตาย
ถ้าสังเกตถ้าเป็นลูก
สวย
ที่มันยังไม่นั่นมันจะเด็ดยาก
มันยังไม่สุกใช่ไหม
ใช่ครับอย่างนี้พวกกล้วยมันจะเหนียว
สุกคาต้นเลย
กินคาต้นเลยนะวันนี้
อืม
<laughs>
อันนี้
ไม่ห่วงนะคะไม่ห่วงค่ะ
ปล่อย อันนี้ต้องปล่อยสักวันสองวัน รอประมาณ3
นี่
วัน
อืม3 วัน
เพราะปกติจะรอ3 วันแต่ไปกิน
แต่ไต้หวันเขาชอบนะเนี่ยแบบเนี้ย
ถ้าไต้หวันเขาจะเอาเขาจะเป็นลูกแค่นี้ครับ
อืม
เขาจะเอาไม่
พอลู
ต้องม่วง
กเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นจุดแล้วก็จะเป็นจุดค้ำเริ่มจุดเนี่ยเขาจะเอาอันนั้นคือ
จะเอาแบบเขียว
อืม
ราคาเขาจะดีแต่ว่า ถ้าบ้านเราขายกันเนี่ยคือ
ก็ต้องดำ
ต้องเอาหวานฉ่ำเลย
อย่างเงี้ยพวกกระลงกระลอกก็คือไม่ได้ฉีดยาจริงๆ <laughs> กระลอกพงข้าวมากิน
แต่ต้นลูกใหญ่มันไม่ได้ไป
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่วัน
<laughs>
ตอนนี้ปลาทูไม่เท่าไหร่หรอกแม่
นี้เราสุกแล้วนะเรามาเด็ดที่ต้นเลยค่ะวันนี้เพื่อนสั่งมานะคะเราก็จัดให้ค่ะปลอดสารพิษนะ
แต่ถ้าเรามา
ขอบอกว่า อร่อยมากๆไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสดนะคะเพราะจากต้นเนี่ยเห็นไหมเห็นขั้วไหมคะ
มันบอกหวานเลยครับ
อืม
หลายคนก็จะถามว่ามันหวานไม่หวานครับ
โอ้โหอร่อยหวาน
มันจะต้องใจเย็นหน่อย ทางซ้ายมีมันครับ
มันมองไม่ค่อยเห็น
แต่มันมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันบางต้นอ่ะมันจะหลบใต้ใบครับ คือบางคนก็ชอบแบบ อะไรนะธรรมชาติเขาก็ แต่อย่างสวนเนี่ยผมการันตีว่าผมฉีดยาไม่ถึงเพราะเรารู้แต่ว่าสวนอื่นผมพูดไม่ได้ไง เฮ้ยร่วงระวังนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่ามือฉีดก็ไม่เป็นอันตรายเพราะว่ายามันหมดตั้งนานแล้ว
ค่ะช่วงนี้กำลังเก็บเกี่ยวนะคะ ผลผลิตของมังคุดค่ะครูติ่งขึ้นเองเลยนะจ๊ะ จะค่อยๆสุกค่ะทยอยลงมาเรื่อยๆนะจ๊ะค่ะด้านนี้ก็เป็นด้านนอกของสวนนะคะ ทุเรียนกำลัง โตนะคะ แต่ยังไม่ได้ผลผลิตค่ะ นี่ทางเข้านะคะ ขอบอกว่าสวยงามมากๆเลย ฟ้าหลังฝนนะคะ หลังฝนตกเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อยากมาเที่ยวละสิ นี่ ด้านนี้ก็ ประมาณ 4-5 ปีนะ ผลผลิตยังไม่ได้ ต้นข้างหน้านี้เพิ่งตัดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ 10 กว่าปีนะคะต้นนี้ค่ะ ดูต้นนี้นะคะ 20 ปีแล้วนะคะ ผลผลิตอีกประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ แก่ได้ที่แล้ว แต่ยังไม่ถึงได้เวลาตัดนะจ๊ะ วันนี้เราก็เสียดายค่ะ มาไม่ทันนะคะ เพราะว่าคนตัดทุเรียนรีบตัดค่ะกลัวฝนตก เห็นไหมคะ ทะเลหมอกด้านหน้าเราเนี่ยโอ้โหหนามากเลย ตอนนี้ครูติ่งกับพี่ปาเนี่ยกำลัง ปรับปรุงพื้นที่นะคะ ทัศนียภาพนะคะ จะทำบ้านพักด้วยนะคะ โอ้โห ใครอยากมาพักก็ติดต่อได้เลย ประเทศเราเปิดแล้วนะ ประเทศไทยเปิดเรียบร้อยนะคะ ต้อนรับชาวท่องเที่ยวป้าเก๋ก็ยินดีต้อนรับทุกประเทศค่ะ จองเข้ามาได้เลยนะคะค่ะ แฟนคลับนะคะจากต่างแดนดูสิ เขาด้านหน้าที่มองเห็นเนี่ยนะคะ ผุดขึ้นมาหมอกหนามากเลยนะคะ เขาคิชกูฏค่ะป้าเก๋ประทับใจมากที่มาทริปนี้นะคะ เจอทะเลหมอกโหปกคลุมหนามากๆเลย นี่ทางเข้าสวนนะคะนี่เข้ามาทางเนินสูงค่ะ เป็นยังไงคะ ประทับใจมากๆเลย นี่ทิวทัศน์สวยงามค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋นะคะป้าเก๋พาเที่ยวพากินนะคะ ทั่วเที่ยวทั่วไทยไปทุกมุมค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยจ้า